สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ ในวันนี้เราได้ทำการรับนักเตะเพิ่มเติมเข้าสู่ทีมนะครับ ได้แก่ RONALDINHO นะครับ ซึ่งเป็นตำนานของทีม FC บาร์เซโลนานะครับ แห่งศึกลาลิก้าของสเปน และ playmaker ชาวบราซิลนะครับ RONALDINHO นะครับ มีความถนัดเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 5 นะครับ มีค่า OVR อยู่ที่ 133 รวมการ train และ 28 นะครับ คุณสมบัติคือการเร่งความเร็ว 169 ความเร็วการวิ่ง 142 การทำประตู 159 พลังยิง 150 นะครับ การยิงลูกไกล 40 140 นะครับ การควบคุมตำแหน่ง 136 การส่งลูกใกล้ 135 การส่งลูกไกล 132 นะครับ เส้นโค้ง 153 ฟรีคิก 113 นะครับ ความว่องไว 171 และปฏิกิริยาอยู่ที่ 154 นะครับ RONALDINHO มีความสูงอยู่ที่1เมตร80 นะครับ น้ำหนัก 76 กิโลกรัม มีความขยันในการบุกสูง มีความขยันในการตั้งรับกลางนะครับ มีคุณสมบัติยิงปั่นโค้ง คุณสมบัติเหนือชั้น และคุณสมบัติ playmaker นะครับ มี skill boost คือความว่องไวนะครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง1,000 sub แล้วนะครับ ก็ต้องขอให้เพื่อนๆนั้นช่วยกด sub ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะให้ผมได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูสืบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ